สวัสดี FC รถไถ New Holland ทุกท่านนะครับผม พบกันอีกแล้วนะครับสำหรับเซลล์พงนะครับ เดี๋ยววันนี้เซลล์พงจะมา เปลี่ยนบรรยากาศนะครับผม มาที่งานสาธิตนะครับของลูกค้านะครับ TT 3.50 พัดนะครับ คือตัวนี้ลูกค้าต้องการ ทดสอบรถนะครับ เป็นตัว TT 3.50 พัดเนาะครับเนาะ พอดีลูกค้าเพิ่นมีรถไถฟอร์ดเก่านะครับเพิ่นต้องการ ที่จะมาแลกนะครับ ตัว TT 3.50 ก็เลยเอา รถทดลองนะครับมาให้ลูกค้า test นะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นตัว TT 3.50 นะครับผมนะฮะ เดี๋ยว ผมจะพามาเบิ่งบรรยากาศรอบๆนะครับ ของ แปลงสาธิตของพ่อนะครับเนาะอยู่หน้านะครับ ผม มาเบิ่งบรรยากาศบ้านๆเฮาก่อนนะครับ โอ้บรรยากาศดีครับมื้อนี้แดดบ่แห้งครับผมนะฮะ นะครับ พอเราจะมา test ตัว TT 3.50 พัดนะครับผม นะฮะ สำหรับลูกค้า ท่านใดนะครับที่สนใจนะครับตัวนี้เนาะครับตัวที่ 3.50 พัดตัวนี้เรามี โปรโมชั่นพิเศษสุดนะครับ ออกรถกระทั่งร้านเรื่องใช่นะครับ ตอนนี้นะฮะเรามีโปรโมชั่นก็คือซื้อ เฉพาะตัวรถนะครับ แถมอุปกรณ์ฟรี 3 ชิ้นนะครับผมนะฮะ พร้อม เงินช่วยดาวน์อีกนะครับผม ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับเนาะที่กำลังมองหารถรุ่นนี้อยู่นะครับ สามารถติดต่อ สอบถามเพิ่มเติมได้นะครับผมนะฮะ ที่เซลล์พงนะครับผม 0895401575 นะครับ ได้ตลอด 24 ชั่วโมงครับผมนะฮะ โอ้ยบรรยากาศดีๆนะครับผม บรรยากาศได้เลยครับวันนี้นะครับเนาะ นะฮะ สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ ที่ 0895401575 นะครับผมนะฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ